หนูไม่อยากเป็นสิวอุดตันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทาครีมกันแดดได้ไหมแม่ คิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะจ๊ะลูก ไม่ว่าเราจะไม่แต่งหน้าเลย แต่ถ้ารูขุมขนของเราผลิตไขมันออกมาเยอะมากเกินไป แล้วไม่มีการผลัดเซลล์ผิว ก็จะเกิดการอุดตันในรูขุมขนและทำให้เป็นสิวอุดตันได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าและการทาครีมกันแดดไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน แต่ถ้าเรามีรูขุมขนกว้าง แล้วเราแต่งหน้าทาครีมกันแดดแต่เช็ดเครื่องสำอางออกไม่หมด เช็ดเครื่องสำอางออกไม่สะอาด แบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไปอุดตันที่รูขุมขน แล้วก็ยิ่งเป็นสิวอุดตันไปใหญ่ เพราะฉะนั้นยังไงถ้าเราจำเป็นต้องแต่งหน้าเราก็แต่งหน้าได้เพียงแต่ว่าเราต้องเช็ดเครื่องสำอางออกให้สะอาดใช้ baby oil เช็ดเครื่องสำอางออกให้สะอาด แล้วล้างหน้าด้วยโฟมไม่มีฟองที่อ่อนโยน ล้างเครื่องสำอางออกให้สะอาดหมดจด และบำรุงผิวให้แข็งแรง และที่สำคัญครีมกันแดดจำเป็นมากๆ เลือกที่เนื้อละเอียดไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ แบบนี้จะช่วยลดการเกิดสิวอุดตันได้ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าการแต่งหน้าและการทาครีมกันแดดเป็นต้นเหตุเดียวที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน เพราะสิวอุดตันก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ถ้าเรารู้ต้นเหตุและแก้ไขให้ตรงจุด เราก็จะได้ไม่ต้องเป็นสิวและหน้าของเราก็จะได้ใสแบบที่หนูต้องการได้นะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนักศึกษา รีวิวเยอะสุดเอื้อมไม่หยุดณจุดๆนี้นะ
Balun jagung sing pasang.